โอ้จ้าจ้าโอ้โอ้ จ้าจ้าจ้า
โอ้ บันนี่เธอจะฝึกต่อยมวยโอ้ย
โอ้ โอ้โอ้ตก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 จ้าจ้าจ้า โอ้
เฮ้ยบันนี่เธอจะฝึกต่อยมวยไปทำอะไรเนี่ย
จ้า โอ้ ว้า วจ้าจ้า จ้า ว้าวกันไว้ก่อนชายเกิลโอ้โหเผื่อมีแบบคนไม่หวังดีอะมาทำร้ายฉันอะโจ้จ้าจ้า
โอ้โห
ว้าว
เธอนี่แบบดูเท่จริงๆเลยนะเนี่ยเจ้ากระต่าย
นี่อ่า ธรรมดาคนมันหล่ออ่ะ
โอ้โห
เอาจ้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 า
ว่าแต่ไปเรียนมวยมาจากไหนเนี่ยบันนี่โอ้ยต่อย
อ่ามวยวัดชายเกิลมวยวัดเองมวยวัดอ่ะฮ่อย่อ
โอ้โห
โอ้ว้า
อย่างเท่เลย
เฮ้ยเหนื่อยชายเกิลโอ้ยกินน้ำหน่อยอ่าออกมาแล้ว อ่า
อื้อหื
สดชื่นนะ
อเออนี่ว่าแต่บันนี่
ครับผม
ช่วงนี้ฉันไม่เห็นเจ้าหมีเลยอ่ะเธอรู้ไหมว่าเจ้าหมีไปไหนอ่ะ
เฮ้ยใช่ ฉันไม่เห็นมันกันเนี่ยตั้งแต่เราไปสหรัฐอเมริกาด้วยกันน่ะเจ้าหมีอาจจะกลับมาประเทศไทยไม่ได้นะเขาฉันว่า
หรือว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือว่าเจ้าหมีย้ายบ้านไปแล้วอะมาอยู่ข้างบ้านเราแค่แป๊บเดียวเองแล้วก็หายไปเลย
เฮ้ยแล้วทำไมไม่บอกพวกเราอ่ะจะย้ายก็ต้องบอกสิก็เราเป็นเพื่อน love กันนี่นา
เออเพื่อนเลยนะ
love กันนี่นา
เพื่อน <laughs> เพื่อนเลยนะ
love กันนี่นา
เพื่อนรักเหรอ
yes you know นี่ชายเกิลประเทศไทยก็เปิดอาเซียนกันมาหลายปีแล้วนะแต่ว่าฉันยังไม่เห็นประเทศจะเปิดเลยฉันฝึกภาษาอังกฤษมานานนมแล้วนะเนี่ย
ฉันว่าคงอีกนานน่ะบันนี่
อ่ะมะม่วง
Mango
อ่าสีเหลือง
อืม Yellow
อ่ามีด
Knife อ่า
ไม่ใช่
มันต้องอะไรเหรอ
อีโตแฮ่
<laughs>
เห็นไหมเธอไม่ฝึกภาษาอังกฤษชายเกิลภาษาอังกฤษสำคัญกับชีวิตเธอมากนะรู้เปล่า
โหย โอเคฉันรู้น่ะ
โอ้ว่าแต่โดดทีไรก็ขึ้นไม่ได้ตลอดเลยนะชายเกิลวู
โอ้
้
โอ้ยอีกนิดนึงเธอจะกระโดดตกตึกแล้วนะบันนี่
โอ้ย เอ อืมว่ายน้ำก่อนสดชื่นว่าแต่วันนี้เธอมีอะไรให้เล่นบ้างชายเกิล
มีอะไรให้เล่นเหรอ
ใช่เบื่อมากเลยเนี่ยวันนี้เนี่ยฝึกมวยแล้วก็มาว่ายน้ำแล้วเนี่ย
หลังจากเธอว่ายน้ำเสร็จแล้วไปหาอะไรกินกันไหมล่ะ
เฮ้ยได้ไปตอนนี้เลยก็ได้นะ
ฝึกเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ไปทางลัดเลยดีกว่าว้าว
โอ้ บันนี่เธออย่าฆ่าตัวตายเธอไปไหนแล้วเหรอ
ทางลัดไงรีบตามมาเร็ว โอ
โอ้
ชายเกิลถึงแล้วร้านลุงสุดอร่อยร่อยจังหู้กินแล้วร่อยแรงนี่ได้แรงอกนี้
้ โอ้
กินแล้วมันได้แรงอกอะชายเกิลเธอรู้ไหมว่าแรงอกคืออะไร
แรงอกคืออะไรอะฉันไม่รู้อะบันนี่
กินแล้วมันสุดยอดนะมันสุดยอดทางพร้าวมัน
ไปทางเผาต้นมะพร้าวเหรอ
ใช่ต้นมะพร้าวจะสุดยอดกว่าต้นมะพร้าวก็คือทางมะพร้าวชายเกิลสุดยอดทางพร้าวเลยนี่
เฮ้ย
กินแล้วมันได้แรงอกอันสุดยอดทางพร้าวนี้
โอ้ยแสดงว่ามันอร่อยมากเลยใช่ไหมเนี่ย
ร้านลุงอร่อยทุกครั้งเลยที่เรามากินโดยเฉพาะไก่กุ๊กกุ๊ก
อือหือของโปรดเธอนี่
อืม ใช่เอ๊ะเอาร้านลุงไม่เปิดอ่ะวันนี้ไม่รอยแล้วอ่ะ
อ้าว
ไม่ได้แรงอกเลย
ร้านล็อกแล้วเหรอ
ใช่ร้านล็อกชายเกิลโอ้ให้ตายเด้อลุงนะลุง
โอ้ย งั้นอย่างนี้ก็กลับบ้านกันดีกว่าบันนี่
ใช่อุตส่าห์ชมลุงว่าได้แรงอกในสุดยอดทางพร้าวเลยนี่
ไปกันเถอะ
ใช่กินแล้วอืมอร่อยเคยดูไหม
<laughs> เคยดู
โอเคกลับบ้านกันดีกว่าชายเกิลเอ้ยดุกดิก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 ไอ้นั่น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 
อ้า
วันนี้เจ้าหมีไม่อยู่บ้านนะชายเกิล
ถึงแล้ว ใช่
โอ้บ้านเงียบอีกแล้วอ่ะโอ้ให้ตายเถอะ
เจ้าหมีไม่อยู่มาหลายวันแล้วเนี่ย
นั่นนะสิโอ้นี่ใครเอาอะไรมาทิ้งตรงนี้เนี่ยน้ำอัดลมหลากสีแล้วเนี่ย
เอ้ยยังมาทิ้งน้องถังขยะด้วยอะหน้าบ้านเลยเนี่ย
โอ้ให้ตายเถอะชายเกิลทิ้งไรเนี่ยมาทิ้งหน้าบ้านคนอื่นแล้วถังอื่นก็มีทำไมไม่ไปทิ้งมาทิ้งหน้าบ้านคนอื่นนี่ครอบครัวหัวร้อนปะเนี่ยเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านคนอื่นเนี่ย
นั่นสิ
โอ้อะไรกันนี่ว้าย
ว้าย อุ้ยบันนี่เธอหายไปไหน
ชายเกิลฉันกระเด็นมาหลังถังขยะนี่ ให้ตายเถอะชายเกิลฉันอยู่ในพุ่มไม้
เอ้าฉันไม่เห็นเธอเลย
เธอเห็นฉันไหมเนี่ยไม่ใช่ทางนั้นนู่นไง
อ้าวฉันเห็นแล้ว
โอ้ยพาฉันส่งโรงพยาบาลด้วยชายเกิลขยับตัวไม่ได้เลยเนี่ยฉันรู้สึกวืบวาบวืบวาบจะอาเจียนออกมาเป็นสีรุ้งแล้วเนี่ย
อุ้ย โอ้ยเดี๋ยวฉันพาเธอไปหาหมอนะบันนี่
รบกวนด้วยวู้ในที่สุดฉันก็ฟื้นขึ้นมาแล้วด้วยฝีมือของคุณหมอด้วยยาเข็มเดียว
เฮ้ยบันนี่
ว่าไงว่าพรือว่าพรือเหลา
เธอหายดีแล้วแต่ว่าสภาพร่างกายเธอดูไม่ปกติเลยอะบันนี่
ไม่ปกติได้ไงก็แข็งแรงวิ่งฉิวเลยเนี่ยว้าววิ่งชนเตียงได้เลยเลยเนี่ยว้าเห็นเปล่า
เฮ้ ย ตอนนี้เธอตัวกลายเป็นสีรุ้งไปแล้ว
เฮ้ย มันนี่กลายเป็นสีรุ้งเหรอ
ใช
ไม่อ่ยากจะรู้ว่าตัวเองเป็นสีรุ้งแฮะ
เฮ้ยฉันว่าเธอต้องไปดูกระจกแล้วแหละเธอจะได้รู้
กระจกอ๋อ ว้ายไปดูกระจกในห้องน้ำนี่
นี่ไงประตูเนี่ย
เฮ้ยตกใจกระจกมองไม่เห็น
<laughs> ฉันก็ไม่เห็นตัวฉันเองเหมือนกันฉันว่า
โอ้โหห้องน้ำนี้
เฮ้ยไปส่องกระจกที่บ้านฉันเถอะบันนี่
มองไม่เห็นกระจก เอ้ยนั่นนะดิโอ้ยว่าแต่อุ้ยสีรุ้งก็เท่ไปอีกแบบนะเนี่ยเดินไปแล้ววิบวับวิบวับเชีย
เธอชอบเหรอ
ไม่ชอบคือฉันว่าอันนี้ต้องเป็นแผนของใครสักคนแน่เลยที่เอาถังขยะที่เป็นรอยระเบิดสีมาไว้หน้าบ้านเราเนี่ยและไม่รู้ว่ามันส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตฉันบ้างเนี่ยแต่ที่รู้ๆตอนนี้คือเปลี่ยนสีใหญ่เลยเนี่ย
ฉันว่านะมีไม่กี่คนหรอกที่จะมีปัญหากับเราอะบันนี่
ใช่นอกจากบันนี่เองที่มีปัญหากับตัวเองก็นอกนั้นก็ไม่มีใครแล้ว
<laughs> โอ้ยนอกจากเธอก็มีด็อกเตอร์ไงเรา
อ๋อใช่ด็อกเตอร์เลยว่าแต่เครื่องมือที่เปลี่ยนสีฉันนี่เหมือนกับเครื่องมือที่เราไปเปลี่ยนสีใน map ปกติเลยเนาะ
ฉันว่าด็อกเตอร์ต้องใช้แผนการเนี้ยมาจัดการเราแน่เลยอะ
เฮ้ย
แต่ว่าเธอโดนก่อนคนแรกเลย <laughs>
โอ้ย ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องเบิกยากินยากินยา
แล้วเธอจะไปหายาจากไหนใครจะไปรักษาให้เธอได้บันนี่
เฮ้ยไม่มีใครรักษาได้บันนี่มียาของบันนี่เองชายเกิลเดี๋ยวค้นยาแป๊บยาอยู่ในกระเป๋านี่แหละ
เธอค้นยาผิดระวังกินไปแล้วเพี้ยนไปอีกนะบันนี่
เฮ้ยนั่นนะดิเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไปค้นยาที่บ้านดีกว่ายาสามัญประจำบ้านงั้นไปเจอที่บ้านดีกว่าชายเกิลไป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 
ไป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 
โอ้ยรถฉันพังเลยควันขึ้นย่องแช่งย่องแช่งเลยเนี่ย
โอ้ยฟันขึ้นไม่หยุดเลยอะ
โอ้ให้ตายเถอะว้ายไฟลุกแล้วโอ้ย
ว้ายไฟลุกด้วยโอ้ยมันจะระเบิดไหมเนี่ย
มันจะระเบิดถอยมาก่อนชายเกิล
เฮ้ย
โอ้ให้ตายเถอะด้วยแรงระเบิดสีเมื่อกี้เนี่ยทำให้รถฉันพังเลยหืมอย่างนี้เสด็จพ่อต้องด่าฉันแน่เลยเนี่ย
โอ้ย นี่เชโอ้ยแล้วบันนี่เธอไปนั่งอย่างนั้นทำไมล่ะ
ก่อนที่มันจะระเบิดใส่รถเธอชายเกิลฉันต้องพาไปตรงอื่น้
โอ เธอเสียสละอีกแล้ว
ฉันจะเป็นคนเสียสละเองอ่าแล้วก็วิ่งกลับว้า
ย
เข้าบ้านกันดีกว่าชายเกิลไปหายารักษาตัวฉันดีกว่าแล้วค่อยเอารถไปซ่อมกัน
โอเคไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
โหยให้ตายเถอะยาเธออยู่วางไว้ตรงไหนนะวันก่อนเราเพิ่งซื้อมาเต็มไปหมดเลย
ยาฉันเหรอ
เฮ้ยนี่ไงบนชั้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยใช่ไหมตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ นี่นี่ไงยาเต็มเลย
งำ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 
เฮ้ยเสียงอะไรไอ้ชายเกิล
เฮ้ย
งำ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 
เฮ้ยบันนี่
อะไร
เธอก้มลงดูข้างล่าง
เฮ้ยนี่มันเจ้าหมีนี่
เฮ้ย
ใช่ฉันเองโอ้ยเธอจะมากวนเวลาฉันกินทำไมนะชายเก้า
เฮ้ย ว้าย โอ้ยฉันขอโทษอุ้ย
โอ้ยก็ว่าทำไมเจ้าหมีหายไปไหนนานเลย
นั่นดิแล้วทำไมมาตัวจิ๋วขนาดนี้อยู่ตรงเนี้ย
โอ้โห
พอดีวันก่อนฉันโดนจับไปอ่ะ
เฮ้ยใครจับเจ้าหมีไปอ่ะ
ไม่รู้ว่าโผล่มาอีกที ฉันตื่นอีกทีก็อยู่หน้าบ้านแล้ว
อ้าวแล้วเธอรู้ได้ไงว่าโดนจับ
ไม่รู้ฉันหรือว่าฉันหลับแล้วฉันตื่นมาอีกทีก็อยู่ตัวเล็กแล้ว
โอ้ยเจ้าหมีตัวเล็กก็ว่าทำไมหายไปไหนนานเลยเจ้าหมี
โอ้ย
ไอ้นั่นแหละพวกเธอก็ไม่ค่อยอยู่บ้านนะช่วงนี้ไปอยู่แมปโน้นกันตลอดเลย
โอ้ยใช่พวกเราไปอยู่แมปโน้นกันนะชายเกิล
โอ้ยใช่ใช่ โอ้ยก็ว่าทำไมไม่เจอเจ้าหมีเลยอะ
นั่นนะดิฉันคิดว่าเธอติดอยู่ที่อเมริกานะเจ้าหมี
เฮ้ยติดได้ไงหมีรวยขนาดนี้นั่งเครื่องบินกลับมาได้เหมือนกันแหละ
โอ้ยแล้วนี่กินอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ย
แฮมเบอร์เกอร์ไง ไม่เห็นเหรอ
ก็เห็นอยู่ก็เลยถามเอ๊ะก็ถามด้วยความมีมารยาทอะเนาะ
อืมเอ้ยบันนี่หรือว่าจะเป็นเพอด็อกเตอร์เหมือนกันเนี่ย
ว่าไง เฮ้ยเจ้าหมีจำได้ไหมคนแก่ๆเปล่าที่เจอที่ ยู เอส เอ อะอเมริกา
เฮ้ยคนนั้นแน่เลยฉันหน้าคุ้นๆฉันจำได้หน้าคุ้นๆนะ
โอ้ยชัวร์เลยแล้วเจ้าอยากหายเป็นปกติไหมเนี่ย
เฮ้ยก็อยากหายดิก็เลยมาบ้านเธอไง
โอ้ยโอ้ยเธอมาไม่ผิดอยู่แล้วเนี่ยมาถูกที่แล้วเนี่ย
เอ้ยงั้นบันนี่ เฮ้ยฉันว่าทีเนี้ยต้องหายาให้ทั้งเธอและเจ้าหมีแล้วแหละบันนี่
โอ้ยก่อนอื่นเลยตัวฉันไม่เป็นไรให้เจ้าหมีก่อนเลยดีกว่าโอ้ยแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเราพาเจ้าหมีไปข้างนอกก่อนไหม
เฮ้ยทำไมต้องพาฉันไปข้างนอกอ่ะ
ก็เพื่อความปลอดภัยของ บ้านชายเกิล
อ่าก็ได้พาไปข้างนอกเลยฉันเดินนานอ่ะแบกฉันไปด้วย
ได้เลยเนี่ยเรามีเครื่องมือฟิสิกส์กันแบกไปก็ได้นี
เฮ้ยเจ้าห่มีตัวจิ๋วมากเลยเดี๋ยวฉันไปเปิดประตูให้แป๊บนึงโอ้ย
เปิดประตูเลย ชายเกิลเอ๊ะ
โอ้ยบันนี่เธอเหยียบฉันน่ะ
ถ้าง่วงก็ไปนอนในห้องไม่ใช่ไปนอนตรงนี้ชายเกิล ว้ายฉันก็ง่วงนอนด้วย เจ้าหมีตีนี่นา
ช่วยด้วยนะบันนี่
โอ้ยสบายมากตอนนี้บันนี่เอายามาใส่ไว้ในลูกโป่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วจะขว้างแล้วนะเจ้าหมี
ได้เลยบีพร้อมแล้ว
โอเคมานี่ลูกแรกโอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยชายเกิล
เออนั่นสิ
งั้นเอายาอีกขวดหนึ่งแล้วกัน
เฮ้ย
เอาขวดนี้ใส่ลูกโป่งแล้วกัน
สาดใส่เจ้าหมีเลย
นี่ลูกสองโอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะชายเกิลต้องเอายาอีกขวดนะเนี่ย
เป็นไรอ่ะโอ้ยสงสัยมันยังไม่ใช่ยาแก้อะ
ใช่ใช่ใช่นี่ลูกสามโอ้โหไม่เป็นไรเลย
นี่บันนี่เธอเอายามาถูกขวดไหมเนี่ย
โอ้ยก็ถูกอยู่แล้วนะก็ที่มีในบ้านก็ออกมาหมดเลยว่าแต่ทำไมไม่หายกันนอ
อันนี้ฉันว่าเราต้องลองทุกขวดแล้วแหละทีเนี้ย
อ่านี่ขวดนี้เลยขวดนี้น่าจะได้ น
เอ้
โอ้โหยังไม่เกิดอะชายเกิลทำไงเดีย
ยังเหลืออีกสี่ขวดบันนี่จัดไปให้หมดเลย
ได้เลยนี่
กระหน่ำใส่เจ้าหมีไปเลย
นี่เจ้าหมีหุยไม่หายนี่งั้นก็ขวดนี้แหละต้องเป็นแน่นอนเลย นี่โว้
เฮ้ย
อะไรเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย
เย้หายแล้วเหรอบันนี่
โอ้ยไม่ได้หายนะตั่วเธอวิบวับวิบวับใหญ่เลย
ไม่ใช ว้าย
ว้ายแล้วบันนี่อะไรของเธอเนี่ย
เป็นเหมือนกัน
ทำไมเธอทำอย่างนี้ล่ะบันนี่นี่แน่
โอ้ยขอโทษนี่คนช่วยอยู่นะเนี่ย
เป็นเหมือนกันเลยทีนี้
อะไรเนี่ยบันนี่ทำไมทำตัวฉันเป็นแบบนี้เนี่ย
โอ้ยขอโทษขอโทษเหลือยาอีกสองขวดไม่เป็นไรหรอกอ่ามาขวดนี้นะน่าจะหายแล้วแหละขวดนี้นะชายเกิลเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นี่
หายไหม
อุ้ย
อุ้ยยังอ่ะ
ยังอ่ะอุ้ยเหลือคนสุดท้ายขวดนี้แหละน่าจะหายวัน
เฮ้ยขวดสุดท้ายมันต้องใช่แน่นอน
ใช่วันก่อนไปซื้อมาขวดนี้แหละฉันจำได้
สาดใส่เจ้าหมีไปเลย
โอเคนี่เฮ้ยตัวใหญ่แล้ว
เฮ
เย้ตัวให้ญ่แล้ว
ย
แต่เอ๋ติดอยู่นิดนึงเจ้าหมี
เป็นอะไรเหรอ
เออ
โอ้ มันตัวใหญ่แถมยังสีรุ้งด้วย
ใหญ่ แล้วไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะมันใหญ่เวอร์เล
ว้ายบันนี่แกทำอะไรฉันเลยบันนี่ชายเขาทำอะไรฉันเนี่ย
ย เฮ้ยเจ้าหมีเราขอโท
นี่นะนี่นะ
ษ
เหลือบันนี่หนีไปไหน
เฮ
ว้ายจ้างให้เขาจับฉันไม่ได้หรอกฉันวิ่งเข้าอุโมงค์ไปแล้ว
้ย
มานี่มาบันนี่